สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับสู่ช่อง BLACKPINK VIP สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใสค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แอดเอาข่าวดีๆของน้องลิซ่ามาให้รับชมกันค่ะ ต้องบอกเลยว่านอกจากที่น้องลิซ่าจะเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่มียอดผู้ฟังถึง หนึ่ง ล้านครั้งบน Spotify ด้วยเพลงสุดฮิตอย่าง MONEY ไปแล้วนั้น ก็ยังมีอีกสถิติที่ใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะ นั่นก็คือศิลปิน K-pop คนแรกที่มียอดผู้ติดตามบน Instagram ถึง หนึ่งร้อย ล้าน followers ค่ะ เมื่อล่าสุดใน ไอ จี LALALISA เอ็ม ของน้องลิซ่านั้นมีผู้ติดตามทะลุ เก้าสิบแปดจุดแปด ล้านไปแล้วค่ะ เหลืออีกแค่ สองแสน ก็จะครบ เก้าสิบเก้า ล้าน และจะบวกอีก หนึ่ง ล้านก็จะครบ หนึ่งร้อย ล้าน ยินดีและดีใจกับลิซ่าจริงๆ ที่มีคนรักน้องเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวัน นี่มันขนาดช่วงเงียบไม่มีงานใดๆ และรอการประกาศสัญญา รอสัญญาจนขี้เกียจจะรอ ลิไปต่อเลยมะ ลิเปิดค่ายใหม่เองไปเลยก็ได้ค่ะ เฮ้ย ให้มันแล้วใจ เฮ้ย และมาต่อที่ประเด็นเมื่อวันก่อนนั้นที่มีคนเห็นน้องลิสไปปารีสในช่วงวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด อะ สรุปก็คือไปจริงๆค่ะ รอบนี้มาเป็นวิดีโอกันไปเลย งานนี้ไม่มีมโนค่ะ ซึ่งในคลิปบอกว่าเป็นวิดีโอเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ จากวิดีโอรู้เลยว่าลิซ่าไป drop some money ตัวแม่ black card มากเวอร์ช้อปปิ้งกระหน่ำเอาให้ฉ่ำมือ เอาให้ถือกันไม่หวาดไม่ไหว และจะถามว่าเมื่อไหร่เงินจะหมดสักที ก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีวันค่ะ ตัวแม่เรื่องช็อปก็จะจอยมันไปเลยค่ะ พอได้เห็นลิซ่ามีความสุข มีรอยยิ้มสดใสแบบนี้ พวกเราทางนี้ก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ขอให้นลิสใช้ชีวิตอิสระแบบนี้อย่างดี ให้ happy เต็มที่ไปเลยนะคะ ในฐานะแฟนคลับที่ยังอยากจะเห็นลิซ่าในฐานะศิลปิน พวกเราก็จะรอต่อไป เมื่อลิซ่าพร้อมพวกเราก็พร้อมเสมอค่ะ และในส่วนที่นอกเหนือจากนี้ที่ว่าลิซ่าไป Happy Birthday ใครที่ฝรั่งเศสอ่ะ อันนี้แอดยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนพอที่จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้พวกเราก็หวีดกันแต่พองามเนาะ และตามเฉพาะกิจที่มีหลักฐานชัดเจนโป๊ะแตกเท่านั้นค่ะ อีอี อ่ะ มาต่อกันค่ะกับเอฟเฟกต์ของน้องลิซ่ากับการโชว์ skill ความเป็นคนไทยในวิดีโอ Spotify ที่นอกเหนือจากจะทำให้ข้าวไข่เจียวในประเทศไทยขายดิบขายดีแล้ว แบรนด์ต่างๆก็แห่ออกรูปอัปโหลดกันตามกระแสเช่นกัน จะมีแบรนด์ไหนกันบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มจากช้อนสแตนเลสตราหัวม้าลายที่ในคลิปน้องลิซ่าโชว์กินข้าวไข่เจียวกุ้งสับหมับเข้าให้ด้วยช้อนสั้นสไตล์ไทยแท้ ทีมงานการตลาดตราหัวม้าลายก็เริ่มเหรอโพสต์โปรโมทช้อนสั้นพร้อมติดแท็กให้แบบฉ่ำทั้งรางวัล Spotify Billion Club ลิซ่าและ MONEY อ่ะ บ้านใครที่ช้อนสั้นหาย หรือใกล้จะหมด หรือรู้สึกแค่ว่าอยากซื้อขึ้นมาเฉยๆ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ของเขาดีจริงๆ อันนี้แอด confirm ค่ะ ทางฝากฝั่งของไอติมกะทิก็มาเหมือนกันกับไผ่ทอง ไอศครีมร้อยล้าน ก็เสนอตัวเป็น Soft Power ไทย จับกระแสลิซ่าที่อยากจะพาไอติมกะทิไทยโกอินเตอร์ เลยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า แล้วสักวันเราจะเป็น Soft Power ทางด้านแม็กกี้ ยู เค นั้นก็มา follow ไอ จี น้องลิซ่ากันไปเลยค่ะ แถมเมน ไอ จี ลิซ่าบอกว่าอยาก collab กับลิซ่าอีกด้วย แต่พอมีคนไปคอมเมนต์ถามว่าจะ collab กันเมื่อไหร่ดีคะ แอดมินแม็กกี้ ยู เค ตอบกลับแบบเจียมเจียมว่า พวกเรามาฝันกันไปก่อนละกันนะ โห เป็นเอ็นดู คือความแบรนด์ก็อยากร่วมงาน แต่ budget ก็ต้องถึงไง และความลิซ่าก็ไม่ใช่เล่นๆไง เจ้าแม่ตัวท็อป pop star ระดับโลกคนนี้เขาธรรมดาสักที่ไหน ก็ฝันไปก่อนก็ได้เนาะ สรุปว่าความ Impact ของน้องลิซ่านั้น มันมากมายเวอร์วังอลังการจริงๆ หยิบจับอะไรไม่มีสิ่งไหนที่จะไม่เป็นกระแสและไม่ใช่แค่ที่ไทยแต่ดังไกลไปทั่วโลกเลยค่ะ และแอดขอส่งท้ายคลิปด้วยการประชาสัมพันธ์ ขอแรงแม่แม่น้องลิซ่า ช่วยกันเข้าไปโหวตให้ลูกสาวคนสวยกับงานโหวต Top one hundred Most Beautiful Face กันค่ะ จะบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของพวกเราคะแนนตามอยู่นะคะ Oh my god Oh my god Oh my god เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว พวกเรามารวมพลังกัน เอาให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมเบ้าหน้าฟ้าประทานของลิซ่าวอร์มนิ้วแล้วจิ้มไปเลย รัวรัวรัวเลยนะคะแม่แม่ๆพวกเราจะมาสร้างชื่อลิซ่าโด่งดังไปอีก แล้วอาจจะขอทีมงานปักหมุดลิงก์โหวตไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะพวกเรา ลุย เป็นไงคะเพื่อนๆ วันนี้มีแต่เรื่องราวดีๆที่แอดเอามาฝากนะคะ ยังไงเม้นมาคุยกันได้ ทักทายกันด้วย เม้นมาชื่นชมความ impact ของลิซ่ากับกระแสข้าวไก่เจียวกุ้งสับกับไอติมกะทิ หรือจะมาเม้นทำนายว่า ไอ จี น้องลิซ่าจะทะลุร้อยล้านฟอลเมื่อไหร่ดี ก่อนสิ้นปีนี้ไหมยังไงว่า หรือจะเม้นมาแซว เอ้ย เม้นมา happy ด้วยที่น้องได้พักผ่อนอย่างสุขใจที่ปารีสบ้านหลังที่สองของน้องกันก็ได้ค่ะ และตบท้ายด้วยการไปโหวตจบค่ะสำหรับวันนี้แอนลาไปก่อนรับเพื่อนๆในช่องนี้มากมาย พวกเธอก็ต้องพักผ่อนกันด้วยนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงปลายฝนต้นหนาวระวังอย่าให้เป็นหวัดระวังอย่าให้ยุงกัดเป็นห่วงนะรู้ไหม แล้วเจอกันวันจันทร์นะคะ ไปเลยบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย